สวัสดีทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับ ขอต้อนรับกันเข้าสู่ในช่อง YouTube ครับ ช่องน้อยๆของเอประจักษ์ชัยอีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับ คุณผู้ชมนะฮะวันนี้ก็ ตรงกับวันหวยออกนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับโชคดีนะฮะ ถูก3ตัวตรงๆกันทุกๆคนแล้วกันนะครับ วันนี้อากาศแจ่มใสครับที่ อำเภอบ้านเดื่อนะครับ ที่ อำเภอเมืองนะฮะตำบลบ้านเดื่อ จังหวัดหนองคายครับคุณผู้ชมนะครับ ก็ เพิ่งจะเริ่มมีแสงแดดออกมานะครับ ฝนตกตั้งแต่ ตีหนึ่งตีสองนะครับ จนเช้าเลยนะฮะ แล้วก็เพิ่งที่จะหยุดไปเมื่อตะกี้นี้ พาชมบรรยากาศครับ พาชมบรรยากาศนะครับ อันนี้ก็เพิ่งมุงสแลมหน้าร้านออกมาเพื่อที่จะ บังแสงแดดนะครับ โอ้โหโดนฝนมาทั้งคืนทั้งวันนะครับ รู้สึกว่านะครับต้นบอนสีแล้วก็จะเป็นพวกไม้มงคลเนี่ย พอดีเขาได้กลิ่นไอแห่ง สายฝนนะครับ เขาจะมีความที่ สวยสดนะครับงดงามแบบนี้ครับคุณผู้ชมนะฮะ เดี๋ยววันนี้ครับจะพามาอัปเดตนะฮะบอนนาด่างที่ผมได้เก็บมาครับ แล้วก็ ใบ แม่เขาเนี่ยใบแรกนะครับไม่ใช่ใบแม่นะฮะ เขาจะเหี่ยวไปแล้วนะครับ พอทิ้งใบนะครับ เราก็ ทำการตัดนะครับนี่ ลักษณะของเขาก็จะด่างลงก้านแบบนี้นะครับคุณผู้ชม เห็นไหมครับจะด่างลงก้านเป็นลายเส้นสีขาวแบบนี้นะครับ ต้นนี้ก็เก็บมาได้ประมาณ1สัปดาห์หรือว่า1อาทิตย์นะครับ พอดีโดน ฝนก็ เริ่มจะมีนะครับนี่ใบใหม่ขึ้นมาครับ โอ้โหเป็นความภาคภูมิใจนะครับ เป็นความภาคภูมิใจที่ หลอดใหม่ของเขาออกมาแล้วก็ลักษณะใบของเขานี่นะครับเห็นไหม เห็นด่างออกมาแบบชัดเจนนะครับ ก็ด่างออกมาเยอะเลยทีเดียวนะครับ ถึงจะด่างไม่เทพด่างไม่สวยนะครับ แต่ มันก็เป็นความภาคภูมิใจที่เราได้เก็บนะครับ บอนนาธรรมชาติมาแล้วก็ เอามาเลี้ยงใส่กระมังแบบนี้นะครับ เลี้ยงใส่กระมังแบบนี้แล้วก็เราได้ ใบที่ ด่างค่อนข้างเยอะนะครับ ด่างค่อนข้างเยอะ นี่ครับ เกือบจะ ครึ่งใบเลยนะครับ ดูรอยด่างของเขานะครับ ถือว่าสวยงามนะครับ ถือว่าสวยงามเพิ่งออกมาหลอดหนึ่งนี่ก็ โอ้โห เขาเอ่นว่าจะได้ประทับใจครับพี่น้องครับมันได้ลุ้นนะครับ สำหรับสายบอนนาด่างนะครับแล้วก็ นี่ครับ อันนี้จะเป็นพวกสายลุ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นหลอดใหม่นะครับหลอดใหม่ของเขาออกมาก็จะมีรอยด่างนะครับ ปลายแบบนี้นะครับเป็นจุดสีขาว นี่ครับอันนี้เป็นใบเก่านะครับใบเก่าก็จะมีลักษณะสีขาวแบบนี้นะครับ ลุ้นไปเรื่อยๆนะครับ นี่ใบนี้ก็มีด่างเล็กน้อยนะครับมีด่างเล็กน้อยเป็น จุดเล็กๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าต้นนี้นี่ ใบเก่าเขานี่ค่อนข้างที่จะ ด่างนะครับด่างลักษณะคล้ายๆกันนะครับแล้วก็ตรงหูนี่ยาวขึ้นมาแบบนี้ครับอันนี้เป็นใบใหม่นะครับอันนี้เป็นใบใหม่ ส่วนใบเก่านะครับผมเอารูปของเขาทิ้งไปแล้วนะครับลบทิ้งไปแล้วเนื่องจาก memory card ของผมมัน ค่อนข้างที่จะเต็มนะครับก็เลยลบออกนะครับไม่ได้เอารูปใบแรกให้ดูนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะฮะนี่ดู นะครับ เห็นเขามีความด่างแบบนี้เราก็ประทับใจนะฮะ ภาคภูมิใจครับคุณผู้ชมนะครับที่เราเก็บมาแล้วนะครับสายลุ้นของเรามีความด่างขึ้นมาแบบนี้นะครับ โอเคนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามครับเป็นแรงใจให้กับ ช่องน้อยๆของเอประจักษ์ชัยด้วยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมนะฮะ สายลุ้นครับมีความสุขดีนะฮะอยู่กันแบบนี้ กับธรรมชาตินะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนนะฮะวันนี้วันหวยออก ขอให้ถูกหวยกันทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ